สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้วยตึงเฒ่านะครับ จะมาชมคิงคองยักษ์นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนี้กันก่อนตัวแรก อยู่ใกล้ๆจากตัวเมืองเลยครับ ออกมานิดเดียวเองประมาณสิบกิโลก็ถึงแล้วครับ เป็น อ่างน้ำนะครับ เขาเรียกว่าเป็นห้วย ห้วยตึงเฒ่า โอ้โห นี่ตัวอะไรเอ่ย เป็นฟางนะครับเพื่อนๆ โครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีฟาง บรรยากาศดีๆนะครับ มีเขาจะทำเป็นกระท่อมเป็นหลังๆไว้ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นช้าง มาเจอหุ่นไล่กาด้วยครับ เห็นป้ายนะครับ เป็นห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำอยู่นู่น ต้นข้าวกำลังเขียวเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปที่เถียงนานะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดตกเองนะครับ เจอแล้วกระท่อมปลายนา ว้าว เจอปลาด้วย อืม เพื่อนๆ ผมมาเจอนี่ เจอลูกครอก เป็นฝูงเลยครับ นี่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  ลูกปลาช่อนเป็นฝูงเลย โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เต็มเลย ไม่รู้ว่าเขายังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่าครับ เห็นติดป้ายบอกว่า ให้นอนนะครับ ศึกษาธรรมชาติทุ่งนาได้ ก็คือคืนละหกร้อยบาทสองคนนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่า ด้านหลังเป็นดอยนะครับ ตอนนี้มี อ่า พวก ไอหมอกนะครับ กำลังขึ้นมาเต็มเลย เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตก เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตรงคิงคองสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้มีคนขึ้นไปข้างบนเลย เรามาเจอนกด้วยเพื่อนๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นนกปลอมนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันคือนกจริงๆ เจอนกสองตัว เขาเรียกนกอะไรนะ ตัวใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวจะซูมนกให้ดูนะครับ นี่ ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง นี่ สงสัยกินปลาอิ่มแล้ว น่ามานอนนะครับเพื่อนๆ นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด จะพาเดินต่อไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านอีกหลังนะครับ เขามีอยู่หลายหลังนะเนี่ย เป็นเกสต์เฮาส์ บนนามีผักก้านจองนะเพื่อนๆ นี่ มันกินได้นะ ทำเป็นเล่นไปเนี่ย <laughs> เนี่ย กินกับส้มตำเพื่อนๆ นี่ เนี่ย ใช่เลย เนี่ย อุ้ย เจอตัวแตน เดี๋ยวจะพาไปชมตัวบ้านนะครับเพื่อนๆ ขึ้นมาก็จะมีที่นอนชมวิว โอ้โห ดีมากเลย เนี่ย นอนพักตรงนี้ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย ตัวบ้านเขาล็อกอยู่นะครับตอนนี้ สงสัยช่วงโควิดไม่ให้คนเข้าพัก ก็มีโอ่งน้ำนี่ เหมือนบ้านผมสมัยก่อนเลย ก็มีกระบวยนี่ครับ ใช้กระบวยตักน้ำ มีน้ำด้วยนะครับ น้ำอันนี้มันจะเย็นมากเลยเพื่อนๆ ต่อให้เป็นหน้าร้อนก็เย็นมากเลย อันนี้ทางลงไปห้องน้ำนะครับ อ๋อ เป็นที่อาบน้ำนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นที่อาบน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ น่ามาพักมากเลยเพื่อนๆ ถ้าเขาเปิดนะ ด้านล่างก็จะมีเนี่ยครับ มีน้ำอย่างเงี้ยเลย เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวไปกันต่อ